คลิปนี้นะครับผมจะทำให้ฟาร์มเหล็กของคุณนะเปลี่ยนไปตลอดกาลนะครับผมคนไทยไม่ค่อยมีใครทำนะครับ เขาเรียกว่าการ stack iron farm นะครับผมคุณจะทำแบบ twin หรือจะทำแบบสามฟาร์มแปดฟาร์มยี่สิบฟาร์มหนึ่งร้อยฟาร์มก็ทำได้นะครับ แล้วแต่คุณจะขยันเลยนะหนึ่งฟาร์มก็หนึ่งเท่านะครับสองฟาร์มก็ผลผลิตสองเท่านะครับผม ก็ดูคลิปนี้ให้มันจบนะครับทำเป็นแน่นอนนะ
ต่อบล็อกขึ้นมานะครับ สูงมากกว่าแปดบล็อกนะ เท่าไหร่ก็ได้นะ แต่ขอให้สูงมากกว่าแปดบล็อกจากพื้นนะครับ จากนั้นสร้างฟาร์มเหล็กแห่งแรกได้เลยครับ ก็เริ่มสร้างได้เลยนะครับผม ฟาร์มเหล็กแห่งแรก โอเคครับผม ทีนี้เราก็มารอดูก่อนนะว่าฟาร์มแรกเกิดได้ดีไหมนะครับ ถ้ามีแมวเกิดนี่เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ อ่า โอเคครับผม ฟาร์มเหล็กที่แรกใช้งานได้ดีปกตินะครับ อ๋อ ลืมไป อย่าให้บล็อกอะไรขึ้นมานะฮะ ภายในรัศมีแปดบล็อกจากเตียงนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เรานับออกมาจากฟาร์มนะครับผม สิบหกบล็อกนะ โอเค จากนั้นนะครับ ให้เราสร้างฟาร์มอีกฟาร์มหนึ่งได้เลย โอเคครับผม ฟาร์มที่สร้างนะ ควรจะเป็นฟาร์มเปล่านะครับผม ต้องสร้างเป็นฟาร์มเปล่านะ ไม่มีบล็อกอาชีพ ไม่มี NPC และไม่มีเตียงนอนนะครับ จากนั้นจะมาเริ่มทำการ stack ฟาร์มเหล็กเลยนะครับผม จริงๆมันสามารถทำได้หลายฟาร์มมากๆนะฮะ แต่ถ้าเอาแบบดีๆใช้ได้จริงๆก็คือสองฟาร์มนะครับ อันนี้คือค่อนข้างดีนะ แต่ทำเป็นหนึ่งหมื่น item ต่อชั่วโมง สองแสน item ต่อชั่วโมงก็ได้นะครับ ไม่มีใครว่านะ จากนั้นนะครับให้เราสังเกตว่าฟาร์มแรกอยู่ตรงนู้นใช่ไหม ฟาร์มสองอยู่ตรงนี้ เราต้องห่างออกมาฝั่งนี้นะครับผม หนึ่งร้อยบล็อกนะ โอเคครับผม พอเราห่างออกมาหนึ่งร้อยบล็อกแล้วนะครับ จากนั้นก็รอเป็นช่วงตอนกลางคืนเนาะ จะขนย้ายง่ายที่สุดนะครับ อันนี้เป็นการ stack iron farm นะครับ ควรที่จะทำตามอย่างเคร่งครัดนะฮะ ก็จะมี NPC สองตัวนะครับเสื้อเขียวสองตัวแบบนี้นะฮะ จากนั้นเราจะมาดูว่าเขาเป็นหมู่บ้านคนละหมู่บ้านกับฝั่งนั้นหรือเปล่า โดยการที่จะเช็คด้วยระฆังนะครับ อ๋อ มันยังไม่มีเตียง โอเค ฟึบ โอเค อันนี้คือหัวหน้าหมู่บ้านนะครับผม แสดงว่าสองตัวนี้คือหมู่บ้านใหม่นะครับ ไม่เกี่ยวกับฝั่งฟาร์มเหล็กแห่งแรกนะครับ จากนั้นนะ ให้เราทุบหนึ่งเตียง วางหนึ่งเตียง รอมันลิงก์เสร็จปุ๊บ ก็สามารถทำตัวต่อไปได้เลย ทุบหนึ่งเตียง วางหนึ่งเตียง รอมันลิงก์กัน เชื่อมกับเตียง ปุ๊บ โอเค แบบนี้ปุ๊บสามารถทุบเตียงต่อไปได้เลยนะ อ่า มันตก โอเค เริ่มใหม่ ถ้ามันตกนี่คือเริ่มใหม่เลยนะฮะ จริงๆควรจะทำเป็น อ่า มีราวกั้นให้มันนะ โอเค อย่างเมื่อกี้นี้ก็คือเราวางเตียงไกลเกินไปเนาะ ไม่สามารถใช้เรือได้นะครับผมในการเอาเข้ามาเนาะ ก็คือต้องให้มันค่อยๆย้ายเตียงย้ายเตียงเข้ามานะครับ รอมันลิงก์นะฮะ อาจจะนานหน่อย แต่ก็อยากได้เหล็กเยอะก็ต้องทำแบบนี้นะครับ ค่อยๆห่างมาไม่เกินสิบหกบล็อกนะครับ ตอนนี้ผม ทำสามเว้นสามเว้นสามไปเรื่อยๆเนาะ มันก็จะ ปลอดภัยกว่านะครับ รอมันลิงก์ก่อนนะ ค่อยทุบเตียงถัดไป ยิ่งระยะเข้าใกล้แล้วก็ต้องยิ่งใจเย็นๆนะครับ โน่นนะครับ ฟาร์มหนึ่งก็ยังเกิดทีปกติเลยนะครับ คือคนไทยเขา ไม่ค่อยมี ใครมาสอนเท่าไหร่นะครับ ถ้าหากว่าแบบ เรียกว่ายังไงอ่ะ เป็นคนไทยจริงๆนะ มาทำคลิปสอนอย่างเงี้ยไม่ค่อยเห็นนะครับ มีแต่บอกว่า มันจะต้องห่างหนึ่งร้อยห้าสิบบล็อกเท่านั้นนะครับ จริงๆไม่จำเป็นต้องหนึ่งร้อยห้าสิบบล็อกก็ได้ครับผม โอเคครับผมขั้นตอนถัดมานะ เราทุบเตียง หนึ่งตัว แล้วก็วาง หนึ่งตัว รอมันเชื่อมนะครับ โอเค อย่างนี้คือถูกต้องนะ ทุบหนึ่งตัว แล้วก็วาง หนึ่งตัว โอเคนะครับ ตอนนี้มันเชื่อมแล้วนะ เทสด้วยการที่ว่าให้มันทำอาชีพนะครับ ผมจะให้มันทำคนละอาชีพกับฟาร์มนั้นนะ ฟาร์มนั้นอาชีพหนึ่ง ฟาร์มนี้จะทำอีกอาชีพหนึ่ง โอเค อย่างนี้คือถูกต้องแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็รอกลางวันได้เลย โอเคครับผม ใครจะทำแบบผสมพันธุ์ก็ผสมพันธุ์ ใครจะพาเข้ามาทีละสองตัวเหมือนเมื่อกี้นี้ก็ทำได้นะครับผม แต่ว่า อ่าที่ปลอดภัยสุดก็คือพาเข้ามาทีละสองตัวนะครับ ถ้าหากว่าคุณ อยากจะเอาชัวร์เน้นเอาชัวร์เอาแน่นะครับ ก็คือพามาทีละสองตัวนะ ซึ่งผมขี้เกียจนะครับ ก็เลย ทำแบบนี้เลย นี่ แล้วก็สร้างฟาร์มเหล็กไปได้เลยนะครับ เพราะว่า ตัวนี้เป็น หัวหน้าหมู่บ้านแล้วนะครับสำหรับ ตรงแถวนี้นะฮะ ในบริเวณนี้นะฮะ โอเค จากนั้นก็อย่าลืมวางเตียงนะครับ ฟาร์มเหล็กในไทยจะเปลี่ยนไปตลอดกาล หลังจากที่มีคลิปของฉัน โอเค พอได้อย่างนี้ปุ๊บก็วางไปเลยนะครับ อันนี้มีสองนะ สาม สี่ ห้า หก โอเค จากนั้นก็ปิดเลยนะครับ มันจะได้ไม่ไปเกิดด้านล่างเนาะ เนี่ยเปิดแล้วนะ มาดูฝั่งทางซ้ายบ้าง นี่นะครับ ฝั่งทางซ้ายก็เกิดแล้วนะ ฝั่งทางนี้ก็อย่างนี้เลยนะครับ อ๋อ ลืมไปครับผม ในระยะแปดบล็อกนะครับ ไม่ควรที่จะมีบล็อกเต็มแบบนี้นะ ถ้าเกิดว่าต่อทางใช้เป็นกระจกได้ยิ่งดีนะครับ
ปัจจัยสำคัญนะครับผมหลักๆเลยก็คือต้องระยะห่างระหว่างฟาร์มตรงนี้นะครับ ตรงกลางนี่นะ อย่างน้อยๆนะครับ ต้องห่างกัน สิบหก บล็อกนะครับ แล้วก็ทำการลาก NPC มาจากทางนั้นนะครับ แบบเคร่งครัดเลยนะ ห้ามข้ามขั้นตอนนะครับ ก็ไม่จำเป็นนะครับว่าที่จะต้องทำหนึ่งร้อยห้าสิบบล็อกนะ ถ้าจะทำมันก็ทำได้นะครับผมห่างหนึ่งร้อยห้าสิบบล็อก หรือห่างหนึ่งร้อยบล็อกอะแต่มันจะมีข้อจำกัดตรงที่ว่าระยะ render distance ของเรานะครับ มันกำหนดไว้ตายตัวที่สี่ chunk นะครับ ถึงคุณจะปรับอ่าเป็นแปด chunk เก้า chunk แต่มันจริงๆมัน render รอบตัวแค่สี่ chunk นะครับ ไอ้แปด chunk เก้า chunk มันจะอ่าโหลดได้แค่ทรัพยากรของเรื่องเตาเผาหรือการเติบโตของต้นหญ้านะครับ ต้นข้าวนะครับ ถ้าทำเต็มที่อะถ้าทำแบบห่างหนึ่งร้อยบล็อกอะเต็มที่เลยจริงๆ มันก็ทำได้แค่สี่ฟาร์มนะครับ จริงๆสี่ฟาร์มมันไม่ไหวด้วยซ้ำนะผมสุดจริงๆอาจจะแค่ร้อยร้อยบล็อกก็สองฟาร์มอะสองฟาร์มเป็น twin farm นะครับผมอันนี้คือสิ่งที่ทำได้สูงสุดนะสำหรับห่างร้อยบล็อกนะ ถ้าเกิดว่าคุณทำ stack iron farm เนี่ยคุณจะทำสักสามสิบฟาร์มหรือแปดสิบฟาร์มเนี่ยก็เรื่องของคุณเลยนะครับผม
โอเคครับผม เมื่อคุณดูคลิปนี้จบนะครับ ฟาร์มเหล็กของคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาลเลยนะครับ
โอเคครับผม ถ้าหากว่าชอบกดไลค์ ถูกใจกด Subscribe ด้วยนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ